อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็อัดกีตาร์ให้กับจิ๋วสกุลชัยนะครับ หรือจิ๋ว The Voice นะครับ ก็เรียบเรียงเพลงให้เขาแล้วก็อัดกีตาร์ให้เขาด้วย นี้อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีไมค์ Telefunken นะครับ ตัวนี้ เอ็ม หกสิบ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น Shure เค เอส เอ็ม สี่สิบสี่ อันนี้เราอัดเป็นเราเรียกว่าเป็นอัดแบบ mid side นะครับ ก็คือตัวนี้จะจับตรงกลางปกติ ส่วนตัวนี้จะใช้แบบ figure eight อ่าเพื่อให้มันได้เสียงที่มันกว้างนะครับ ก็จะเข้าที่ตัวนี้จะเข้าที่ pre ไมค์ Neve นะครับ สามสี่หนึ่งสองแปด ส่วนไอ้ตัวนี้ก็จะเข้าที่ ยู เอ ยู เอ ดี แล้วก็ใช้ pre ข้างในนะครับ กีตาร์โปร่งของแรงก้าอ่ะคราวนี้มาดูตรงนี้ครับ คือการอัดเนี่ย ถามว่าทำไมผมถึงต้องจ่อแบบนี้หรือวางอย่างเงี้ย คือด้วยความที่ผมนั่งทำงานเองคนเดียวบันทึกคนเดียวอย่างเงี้ยครับ แบบนี้ง่ายกว่างั้นไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นขาไมค์ที่เราสั่งซื้อ Lazada Shopee ก็มีมั้ง อันแบบหลักร้อยอ่ะ ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบ สามร้อยแถวๆเนี้ยครับ อันนี้สะดวกมาก แต่ในกรณีนี้ที่ต้องใช้ไมค์ลักษณะ Figure Eight ด้วยเพราะว่าต้องการเล่น เรียกว่าเล่นลายเดียว แล้วต้องการให้กว้างโดยไม่ได้ใช้แบบลักษณะของ plug-in ที่ทำให้กว้างนะครับ คือต้องการให้มันเป็นกว้างจริงๆ อันนี้ก็จะเซตเป็น Figure Eight ตัวนี้ก็อัดปกตินะครับ แล้วตำแหน่งที่วางตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ผมคุ้นชินแล้วกัน ว่าวางแบบนี้แล้วเสียงเพราะ คือจริงๆอ่ะวิธีการที่เราจะวางไมค์แล้วเพราะอ่ะถามว่าต้องวางตรงไหน มันไม่มีสูตรตายตัว มันจะวางตรงนี้ก็ได้ จะวางหัวจะวางไหนก็ได้ ที่เราฟังแล้วเพราะ วิธีการผมก็คือ วางกีตาร์ไว้แล้วก็ขยับ เอ้ยวางไมค์ไว้แล้วก็ขยับไป แล้วก็อัดฟัง จนได้เสียงที่เพราะสุด ซึ่งสำหรับเพลงเนี้ยผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ย ใช้ของ In-Ear น่าจะห้าร้อยมั้ง In-Ear ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้แล้ว สาเหตุที่ใช้ In-Ear เพราะว่าเวลาเปิด metronome อะครับ มันไม่รั่ว ถ้าผมใช้เป็นหูโซนี่หรือหูแบบเนี้ยครับ เสียงมันรั่วเยอะ อ่าเนี่ย เสียงมันจะแบบเปิด metronome ดัง หรือเปิดเพลงดังบางทีมันรั่วเข้าไมค์แล้วเราไป clean เนี่ย clean ลำบาก ใช้แบบเนี้ย เสียงไม่รั่ว แล้วก็ราคาไม่แพง เราไม่ได้ต้องการเรื่องคุณภาพเท่าไหร่อยู่แล้ว เพราะมันเป็นแค่เราคือตอนที่เราเตรียมเสียงอะเราอาจจะใช้หูฟังใหญ่ แต่นี้เราใส่เพื่อบันทึก มันก็สะดวกง่ายดีนะครับ ก็ประมาณนี้โปรแกรมก็ Reaper แล้วก็คอมพิวเตอร์ก็ MacBook Air สู้ตายอยู่แล้ว ประมาณนี้อ่ะอันนี้ถ้าเกิดตอนเป็นช่วงตีคอร์ด ผมก็จะเหลือใช้ไมค์ตัวเดียวแล้ว เพราะว่าพอตีคอร์ดเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นซ้ายขวา อาจจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังไม่เหมือนเนี้ยไม่แน่ใจ เดี๋ยวตอนเรียบเรียงพอมีกลองมีเบสเดี๋ยวผมก็จะฟังตัดสินใจอีกทีนึงแต่เราจะใช้เหลือไมค์เดียวแล้วเพราะเรา pan แน่ๆแต่อย่างอันเนี้ยที่ใช้เป็นตรงกลางแล้วก็ figure eight ในที่นี้เนี่ยเป็น mid side เนี่ย ผมต้องการให้กีตาร์เป็นเส้นเดียวแล้วกว้าง อ่า อาจจะมีคำถามว่าแล้วทำไมถึงไม่อัดเป็น ข้างซ้ายทีนึงหรือข้างขวาทีนึง คือ ความกว้างแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นคนละอย่างกันหรือใช้ไมค์สองตัวแล้วให้กว้างมันจะกว้างอีกแบบหนึ่งไม่ไม่เหมือนกัน ใช้เป็นลักษณะ mid side ในเพลงนี้น่าจะดีกว่านะครับ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้